สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพนิดาสัมพูนค่ะ
สวัสดีครับ และผมนะครับนาย Pongsak Dharmakulsakti นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราอยู่กันที่คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณครับว่ามีพัฒนาการมาอย่างไรครับ จากโรงเรียนพยาบาลสู่วิทยาลัยพยาบาล และพัฒนามาสู่คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณนะครับ
ค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมวิดีทัศน์เกี่ยวกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณได้เลยค่ะ
เรียนเราเรียนตั้งใจเรียนกันทั่วหน้า เรียนวิชาช่วยปวงชนสุขล้นเหลือ ศรัทธามั่นมันศึกษาไว้ให้เหลือเฟือ ไม่มีเบื่อเมื่อทำงานมันฝึกฝน จรรยาบรรณตั้งปณิธานด้านคุณเกื้อ น้ำใจเพื่อแผ่เป็นทานการกุศล
คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณย์ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ได้พัฒนามาจากวิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณย์ ซึ่งถือกำเนิดมาจากการรวมโรงพยาบาลสองแห่ง แห่งแรก คือ โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยวชิรพยาบาล จัดตั้งเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2497 เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพยาบาลที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลและศูนย์บริการสาธารณสุขของกรุงเทพมหานคร และแห่งที่สอง คือ โรงเรียนพยาบาลโรงพยาบาลกลาง เปิดดำเนินการที่โรงพยาบาลกลาง เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2513 ในปีพุทธศักราช 2519 คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร มีความเห็นว่าทั้งสองแห่งมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานเช่นเดียวกัน จึงได้รวมกิจการเข้าเป็นวิทยาลัยเดียวกัน ขึ้นตรงต่อสำนักการแพทย์ ได้ขอพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งพระราชทานนามว่า วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณย์ ต่อมาปี พุทธศักราช 2531 วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณย์ เป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ตามประกาศทบวงมหาวิทยาลัย ลงวันที่ 1 สิงหาคม พุทธศักราช 2532 โดยเปิดสอนหลักสูตร พยาบาลศาสตรบัณฑิต โดยใช้เวลาในการศึกษา 4 ปี และในปีพุทธศักราช 2536 วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณย์ ได้เข้าเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยมหิดล ตามประกาศทบวงมหาวิทยาลัยในราชกิจจานุเบกษา ลงวันที่ 21 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2537 วิทยาลัยพยาบาลเกื้อการุณย์ เปลี่ยนฐานะเป็นส่วนงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร โดยเรียกชื่อว่า คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณย์ ตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหานคร ในพุทธศักราช 2553 ในวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2553 โดยมีภารกิจหลักในการผลิตบัณฑิตพยาบาล ให้แก่โรงพยาบาล 8 แห่งที่สังกัด สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล และศูนย์บริการสาธารณสุข สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2554
ครับเราก็ได้มาทำความรู้จักกับคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณแล้วนะครับ ว่าได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับ ตลอดจนครบ 60 ปีเนี่ยครับ
ค่ะ เนื่องด้วยทางคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชนะคะ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นองค์ประธานในพิธีเปิดตึกนวมินทราธิราชนะคะ ในวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ 60 ปี คณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ จึงขอเรียนเชิญพี่ๆศิษย์เก่าเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จในครั้งนี้ค่ะ
ครับนอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังมีของที่ระลึกแล้วก็ของจำหน่ายอีกมากมายครับ อาทิเช่นร่มนะครับ แล้วก็
กระเป๋านะคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีหนังสือที่ระลึกครับ 60 ปีคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณครับ
ค่ะ
พวกเราชาวเกื้อการุณ อบอุ่นด้วยรักสามัคคี เอื้อเฟื้อผู้
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมนาย Pongsak Dharmakulsakti นะครับ
และดิฉันนางสาวพนิดาสังพูนค่ะ
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วพบกันนะคะวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 นี้ค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
One, two, 1, 2, 3, 4.